สวยสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเมื่อนี้ มีแขกพิเศษมาหา มีหลานๆมาหา
จะช่วยกินค่าอะไรชุดเหมือนเดียวค่ะ
สบายดีป้าลุงนะลูกสบายดีป้าลุง
สบายดีป้า ลุงสบายดีป้าลุง
พี่น้อง เบิ่งแน่ผู้ใดมาหานะสุดแดงๆงามๆหนนะขาวๆนะแม่นผู้ใดเนาะมาผัดมาเอาฝนมานำเนาะเจ้านี่กะ
สวัสดีค่ะพี่น้องโอ้ย จะเม่นว่าโชคลาภได้มากกับความชุ่มฉ่ำเจ้าค่ะ มากับสายฝน
เอาฝนมานำเด้อเจ้าเด้อ
วันพ้นที่ตกแล้วค่ะ
มันจังเย็น
ค่ะพักกันมาเปิดกล้องเปิด โทรศัพท์นี่ค่ะนำลงมานี่ค่ะเหลือแต่กระเทยนะคะบ่ตาย
อ้าว
กระเทยอันแมวเก้าชีวิตบ่
ฝากลงมาชีวิต
ตายจะกระเทย
ฝนสาด
ตายจะกระเทยบอก
ฝนสาด
โอ้ดีใจแห้งพี่น้อง เจ๊เอามาลามาหา
ตะกี้น่ะรถล่มแต่กระเทยมีเก้าชีวิตหายไปสามชีวิต
แล้วเห็นนะ อ้าว เห็นน้ำให้ร้านๆก่อน
ฝาก ดูแลชีวิต
เออผ่าเลือดแต่กระดูก
เอา
อันนี้ก็จะเป็นทางน้ำแข็งเพื่อนนะเจ้าค่ะ
โอ้ย
นางต้องดูทุกซอกทุกมุมค่ะ
อ้าวขนม
เอา
คือเข้ามาใกล้แม่ค้าเถอะลูก
เนี่ยนะ
แม่ค้าจะใครแน่มาซื้อนะแม่ค้านั่นตาย่าน
เอามาลบผล
บกัดดอกค่ะ
ก็มีอยู่นี่
ใครกับญาติโควิดคือกันอะไรพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเครื่องนะเพราะว่านางยังบ่ทันได้ซื้อตู้เย็นเนาะ บ่มีหมอแซ่
ใส่ไข่มุกกระนำเลย
แต่แล้วนี่
ใส่แล้ว
อันนี้โอวัลตินพี่น้อง
ไอ้ขนมเรา
ของน้องเมย
ตีไม่มาเจ้าค่ะ
ไอ้เราแส่แล้วนะ
กูได้สั่งยังแน่
กินเลยกินเนี่ยเอากิน
โอวัลตินจะแก้ว
เบอร์สี่
สั่งสี่เด็กๆมากินโอวัลตินพี่น้อง
เอาไม่จอกง่าย
สีมอนพรไซ น้องคำน้องเหมย
หาจอกง่ายแฉ
จอกใหญ่ปะนั่นเขายังมาเที่ยงเอาของแถมอยู่สื่อจอกเดียว
นางเสียชาเย็นนะเจ้าค่ะชาเย็นเจ้าค่ะ
โหดโห จอกใหญ่มาพี่น้อง20 บาท
เก้าบาท จอกง่าย
20 บาทนั่นเองเจ้าค่ะประมาณ
อย่าเหยียบตีนคอยเต้
20 บาท
20 บาทหรือว่า7,000 กีบนะพี่น้องเงินถึง
ของไทย
ของห้าง
ใส่ไข่มุกพร้อม
เขาสั่งก่อนได้เลย
เด็กสั่งโอวันตินเจ้าค่ะ
ทำแล้วก็เฮา
ไอ้จะบ้องอ่ะโอเค
ลานมาเมาน้ำพี่น้อง
ก่อน
ข้างหน้ากะโอ้ยค่าคนเนาะคันสีแบบว่าพัฒนาเนี่ยกะมันก็ยังบ่พร้อมนะพี่น้อง เดี๋ยวมากะยังบ่ปันไดเจ้าค่ะ แต่คอยเป็นคอยไปนะเจ้าค่ะจะบูมทีเดียวไม่ได้นะคะ
เดี๋ยว
ต้นทุนนางยังพอประดาอยู่แต่ยังดีนะคะมีคนหนุนหลังอยู่ค่ะบ่าวกัปตันนั่นเองเจ้าค่ะ นี่ก็ได้มาจากบ่าวกัปตันเหตุ
เราเป็นผู้เฮ็ด เอาเด็กๆแซ่บบ่ หวานอยู่บ่
ขโมยเถอะ
หวานอยู่
สีมอนคอนไซน้องทำน้องเมยมา
กินแล้วถือเงินมานำอยู่บ่ล่ะ
บริซื้อ
ฮะ
บริซื้อ
ติดไว้
สั่งไว้แล้วถือเงินมานำจะคนอยู่บ่
เขา ผู้แหละเดือน 12
บริซื้อจากคน
ขโมยกับมือถือ
เดือน12ก็ได้
ผมมีผู้ใดถือเงินพี่น้อง มากินเส้นติฮะ
อำมาลาจ่าย
น้องเลี้ยงก็เปิดร้านพอดีว่ามากินเส้นเลย เอ้ยตาย
เจ้าจ่าย
เอา
แม่
คือว่าด้วยนั่น
เอาไปเป็นเงิน
ป้าก็บริถือเงินเลย
อ้าว
มีแต่ไปถือเนาะฝนตกเดี๋ยวมันเปียก
มา บ่ยากมาเฮ็ดงานแทน มาส่งน้ำ มีลูกค้าว่าหับส่งบ่
มามือหนึ่งเท่านั้น มาแต่วันอาทิตย์บอก
อ้าว
มือในวันอาทิตย์มาจนเบิดเป็นปีหนึ่งจนเจ้า ไปเช่ามือ เช่าบัตรไปเช่ามือ
หวานละหมื่นนะคะ
เออ
แก้วใหญ่ๆพี่น้อง
ค่ะหน้าร้าน
ใหญ่ๆจุ๊บๆไปเลย
น้ำปั่นก็ค่ะเรา
เขา
โอ้ยฝนตกไปเปียกน้ำกำลังไหลเจ้าค่ะ
จ่ายก็จ่ายไอ้มือเขาก็ใส่อีกหน่อยเรียงกัน
ใครอยู่เขาไม่อยู่
ได้แล้ว
ต้องเลยพี่น้อง
ของเขา
ทำงาน มีเวทแล้ว
พลนก่อน เบอร์กันพลุน
ที่ม้วนนุ่มหลังเลย
เออบุคืนนะไอ้ดวง กินบุคืน ทำดูบางอย่างสู้ลงหกก้น เอาดูด้วย
กำลังซิมพี่น้องกำลังกินโอเวนตินเด็กๆก็ได้
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ โอ้ย เอาเกลือสีน้ำหลัง
โลกโลกโลก
ฝนก็ตกอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ฝนตกอีกแล้ว
จบในนานเบิดแล้ว
ตกทุกมื้อ กำลังขายดีช่วงบ่ายๆนี่ตกอีกแล้ว ไล่ลูกค้าข่อยอีกแล้ว กำลังได้ขายดี เจ๊มาลาเพิ่นก็แข่งฝนมาพี่น้องเอ้ย
ดีแล้วว่าเขาไม่น่าจะงาม
เขาได้น่าจะงามบอกเขากำลังม่านกำลังสิออก
เขานี่หน้าชุ่มห้องนะแห่งจนเบิดมันกำลังมานค่ะ
ของเอื้อยก็แห้งคือกัน
กำลังกบ กำลังกบ
กลมผัดบ่ได้ออกซ้ำ แดดหัก
มาล่ามันกลมไปแจ้กินข้าวขาวมัน
เอา
เจ๊เพราะว่า
ข้าวกินบ่เบิดเลยบ่มีกินบ่เบิด น้ำคือกินได้กันบ้าง
มันคนอยากเดินให้ลูก มันบอกว่ามันสิดูดบ่ได้บ่
ได้แล้ว
เอาใจ
เดี๋ยวสิจึงคลิปไว้ก่อนพี่น้อง เอาละพี่น้อง เป็นได้เด็กๆแซ่บบ่
แม่
ใส่จอกคุณเจ้า
บ่เบิดเจ้า
จอกคุณเจ้าเด้
บุยไปเบิด
ยังบ่ได้ซื้อ
เป็นแคนไว้สิพี่น้อง อานัดลูก
ยังบ่ได้ซื้อ
เมียวอนพี่น้อง แล้วพี่น้อง เจ๊มาเมา10แก้ว เจ๊เสร็จแล้ว
คุณค่ะ
โอ้ยเป็นบุญแห้งสิมันแล้วพี่น้องเจ๊อำมาลามาเมา
แซ่บบูนี่ ยังไม่ได้กินเลยนะคะถ้าไม่อร่อยนะคะ
200 ค่ะ
มันถล่มร้านค่ะ
มาเผาโลด
เอ้า เผาพร้อมนะคะ
มาเผาโลด โน่นน้องน้ำนี่คอยมีน้ำรับอยู่ดอกเจ้
ต้องซิมดูก่อนนะคะ ว่าแซ่บหรือสะบ่แซ่บพี่น้อง
ว่าที่เข้าได้มันเป็นเล็ก
นะขออนุญาตซิมก่อนนะเจ้าค่ะ
มีลูกค้าว่า
เว้าได้
อันแม่นางลิงเว้าเสียงดังๆ
เลย
ต่อไปก็สิได้ห้องเอาแล้วพี่น้อง <laughs> บ่ได้เว้าแล้วล่ะ ดูท่านางดูดพี่น้อง เป็นอะไรน้อเป็นอะไรน้อ
จังหวะแพ้
อะยังเจ้ รุ่นอยู่เจ้ ข่อยรุ่นอยู่ ขอบคุณค่ะ
หวา นพี่น้องหวานเข้มข้นดีค่ะ
จอกใหญ่ด้วยพี่น้องจุ
เขาใส่นม
นางเป็นคนหมัก
จุ
หลายแล้วก็น้ำปลา
หวานอยู่แล้วเจ้าค่ะแซ่บ
เว้ย
มีไข่มุกด้วยนะเจ้าค่ะนาง สั่งใส่ไข่มุกเพราะมันมักกิน
เปิดยังอ่ะ
ไข่มุกค่ะ
เบิดยัง
ไข่ผู้ชายก็มักค่ะอ้าว
เจ้เจ้าคือมาพร้อมผลเทเจ้มึงเนี่ยผู้
ว่างเลย ฉันมาความจุ่มซ่ำค่ะ ก็สวยกันอย่างคนสั่งน่ะบริมี
จ้า
บริมีเลยบริมี
โมเมนต์แตกโมเมนต์แตกสวดๆ
บริมี คนสั่งน่ะบริมี
ผู้บ่าวกับบ่กายทางมาเลยเนาะให้เจ้มาเลี้ยงน้ำ
นั่งกับว่า
ผู้บ่าวก็ได้ห้องควักเพิ่นห้องอันมากับเพิ่นกับบ่จอด
กิน ห้องเลี้ยงน้ำก็ได้เข้าเวลา
ฝนตกแน่พี่น้อง
พาบิดรถมาสาตอนแรกก็ตัดตัดเยียวเบิ่งแล้วเยียวเบิ่งอีกพี่น้อง พอเอิญมาเต้นนั่นแหละค่ะ
มิดจับเลยว่ะเจ้
หัวทิ่มหัวต่ำไปค่ะ
ว่าแต่เอิญล่ะพี่น้องบิดไปเลยฝนตกแห้งแน่เขาก็เลยบ่จอดหะนะ เจ๊
เดี๋ยวมีโอกาสนางก็จะมาอีกค่ะเปิดโรงเรียนเราจะมาเหมาสุดใหญ่
เจ๊ เจ๊ เอาท่าดูดเซ็กซี่ดูสีไทยเสร็จนะปก
เซ็กซี่
สีสุดแล้วนะสีตาสีขึ้นฟ้า
นี่
อันซี่นะตาซี่ว่าซะ
ต้องมาทางนี้
ตาสีขึ้นฟ้าพุ่น
นี่ต้องมาอยู่นี่โอ้
ไอ้นั่นไอ้นั่น
เออ
ยกูลบคุณเนี่ยแต่ เออนะโคตร
เอามัน
ต้องเข้า
เจ
ตายแล
เมาไป้
วเสียเมื่อในใดบาทที่นี่
ไผขึ้นหลายพี่น้อง
เสียเอิญผู้ชายมากินชอดกัน
อ้าเขากับว่าใช่หรอก
แม่พี่น้อง
โอ้ยแต่นี่ตนเนาะเอิญเขาก็บ่จอด ขับไว้โพด
สิเพชรอะไรดีนะเฮ็ดเป็นแก่งตีตายบ่ กลางถนนนะพี่น้องเขาจังชีจอด
บ่ได้เขาเหยียบ
นอนกลางถนน
ฮะ
ไปเหยียบเหยียบ
เลยบ่
ฮะ
เขาเหยียบขี้แตกด้วย
เขาจะเหยียบ ร้านว่าเขาจะเหยียบขี้แตก
เออให้เขาจอดรถก็เล่นตำรวจเขา
อืม
เวทีนอน
เดี๋ยวเราเหลือแบกตำรวจเขา
หลักการ
เจเอาไม้อยู่ท่าไปยืนนะหันนะ
แล้วก็ให้เขาเหยียบ
ถ้าดูแท็กซี่เดี๋ยวไม่ดู
โอ้เปียกละค่ะประหลาดตรงนั้นนะคะเออ
ให้ได้
ขอไม่
พอดีละค่ะนี่นะคะ พอดีละสิเคสสิควงอยู่นี่นะคะจะตายหนาล้านนี่ค่ะ
พอดีแหละตอนนี้กันฮันแม่น้องลิงก็สิเป็นเฮือนเจไปเลย
ยังเลยเดี๋ยวให้ดู มันดูไปดูมาคนเรือทวี
จอมปลวก
คลิปนี้ก็สิจบไปเพียงเท่านี้แหละพี่น้องพาห้องจุ่มๆไปแล้วพี่น้องสบายดีพี่น้อง
สบายดี